จะจะคุยต่อหรือจะ
โยม โยมโยมชุโยมชุเล่าให้ฟังก็แล้วกันเล่าให้ฟัง
โอ้เล่าให้ฟัง
ตอนเช้าเหรอคะ
ใช่
เมื่อวาน
เอาเอาไปเอาไปเอาไปใกล้ๆ
เมื่อวานนี้ พระอาจารย์พูดถึงวิธีปฏิบัติ ด้วยการ ทำให้ กายเบาจิตเบา ด้วย เทคนิคของ ท่านอน แบบศพของโยคะ
อืม
เพราะว่าท่านอนแบบศพของโยคะมันเป็นการผ่อนคลาย ผ่อนคลายกายใจ เสร็จแล้วก็ จากที่โยมประมวลได้อะนะคะ โยมพอได้พอเข้าใจว่ากายเบาจิตเบาด้วยการ นอนท่าศพก่อน โยมก็เอาไป ปฏิบัติด้วยการดูกายใจ ของตัวเอง โดย โดยการนั่งสมาธิ แต่ไม่ใช่นั่งสมาธิ เป็นการนั่งแบบขัดสมาธิ แต่ว่าไม่ได้เพ่ง ไม่ได้เพ่งไปที่อารมณ์กรรมฐาน
เดี๋ยวเมื่อกี้ตอนแรกพูดถึงเรื่องท่าสองอาสนะมันใช้นอนไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่ใช้นั่งนะ
ค่ะ ก็คือพอนั่งเสร็จ พอ เอ้ย พอนอน พอเราได้ความเบาของกายใจแล้ว
ครับ
ถ้าหากว่าไม่หลับก่อน ก็ขึ้นมานั่งต่อ ขึ้นมาปฏิบัติวิปัสสนาต่อ แต่ถ้าหลับ มีอยู่ครั้งหนึ่งก็หลับ พระอาจารย์ก็บอกหลับก็ไม่เป็นไร หลับแล้วก็มันก็จะหลับแค่ สิบถึงสิบห้านาทีอะไรประมาณเนี้ย แล้วเราก็ขึ้นมาปฏิบัติวิปัสสนาต่อ ก็โยมทำอยู่สองบัลลังก์ บัลลังก์แรกไม่ไม่หลับ ก็คือพอรู้สึกว่ากายเบาจิตเบาโยมก็ขึ้นมานั่ง
อาตมา
พอ
อาตมาถามนิดหนึ่งว่า คล้ายๆที่โยมพูดเมื่อกี้ว่ามันต้องทำท่าศพอาสนะตอนนอนก่อน แล้วจึงมานั่งสมาธิเวลานั่ง อาตมาจะถามว่าเราทำ เรียกว่าท่าศพอาสนะนั้นก่อนเสร็จแล้วก็ เจริญวิปัสสนาเลยได้ไหม ไม่ต้องมานั่งสมาสมาธิและเจริญวิปัสสนาตรงนี้ทำตรงที่นอนตรงนั้นเลยอ่ะก่อนที่จะหลับตรงนั้นน่ะ ทำได้ไหม เพราะอาตมาเคยทำอยู่นะเจริญวิปัสสนาต่อได้เลย
อ๋อ อืมมันหลับก่อนนะคะพระอาจารย์
ก็ก่อนหลับที่
ก่อนหลับเหรอ
เพราะว่าถ้าเราทำ ตอนหลับไปแล้วมันทำไม่ได้ใช่ไหมมันลงภวังค์แล้วทีนี้ก่อนจะหลับเรียกว่าเราผ่อนคลายร่างกายแล้วแล้วก็จิตใจแล้วแล้วก็พร้อมที่จะเจริญสมถะหรือวิปัสสนาตรงนั้นได้เลย ไม่ต้องมารอนั่งสมาธิก่อนแล้วจะมาเจริญสมถะหรือวิปัสสนามันอีกอีกบัลลังก์หนึ่งอะนะ
อ๋อค่ะ
เอาไอ้ตรงนั้นก็ทำได้แต่นี่ทำบัลลังก์เดียวเลย
อ๋อค่ะ
ถ้าตกอาสนะเสร็จแล้วก็กายหรือใจมันควรแก่การนะแล้วก็เจริญสมถะหรือวิปัสสนาต่อเลย
อ๋อค่ะ พอดีพอดีโยมอ่ะตัวโยมเองอ่ะ โยมคุ้นชิน เวลาที่ จิตจะสงบเนี่ยโยมจะต้องนั่งขัดสมาธิ
ก็เข้าใจ
ความความคุ้นชินของโยมอ่ะ
ใช่แต่ทีนี้ไอ้ความจิตสงบอะตอนใกล้หลับนะจิตก็สงบแล้วนะ เราก็สามารถเจริญสมถะหรือวิปัสสนาตัวนั้นได้เลย
อืม มันสงบแต่มันไม่มีสติอ่ะ
ไม่ใช่อย่างนั้นจิตสงบตัวนี้คือมีสติแล้วมีสมาธิแล้ว
ตอนใกล้ตอนนอนนะคะของโยมอะไม่มีสติ
ก็ตอนนอนทำท่าศพอาสนะนะจิตใจหรือร่างกายมันผ่อนคลายแล้วมันมีสมาธิแล้ว
อืม
สมาธิในการนอนท่าศพอาสนะตรงนั้นมันมีอยู่แล้ว ที่ที่อาตมากล้าพูดอย่างนี้เพราะว่าอาตมาเคยทำแล้วก็เจริญวิปัสสนาต่อได้เลย แม้แต่อิริยาบถย่อยด้วยตรงนั้นก็สามารถเจริญได้ด้วย การที่เราปวดเราเมื่อยเป็นทุกข์ใช่ไหมแล้วเราก็อยากไปเยื่อนเคลื่อนไหวกายตรงนั้นน่ะ ความรู้สึกตัวก็เกิดด้วย เจริญวิปัสสนาได้ด้วย
อืม
ก็อาตมาทำอยู่แล้วถึงได้บอกนี่บอกว่าทำตรงนั้นเลยได้
อ๋อค่ะ
ไม่ต้องมารอนั่งอีกบัลลังก์ทำสมถะแล้วก็ค่อยๆจะมาเจริญตรงนั้น
อืม
มันมันก็ทำได้อยู่แต่ว่า
อย่างนี้ต้องลองดู ค่ะต้องลอง
มันทำตรงอาสนะนอนตรงนั้นเลยก็ได้ แล้วทำไปแล้วจะหลับหรือไม่หลับก็อีกเรื่องหนึ่ง
อืม
หลับก็ได้นะพอเราปล่อยอ่ะ
อืม
เราปล่อยจากการเจริญ สมถะหรือวิปัสสนาตรงนั้นน่ะ แล้วก็เมื่อกี้ที่ว่าการเหยียดการคู้การเคลื่อนไหวการทุกข์ต่างๆตัวเนี้ย มันได้ทั้งสองอย่างเลยอ่ะความรู้สึกตัวมีอยู่แล้วมันก็จะได้ทั้งสองอย่าง แต่พอเราปล่อยความรู้สึกตัวแบบสบายๆแล้วก็เราต้องการพักผ่อนตรงนั้นก็หลับได้ด้วย แต่ถ้าเรายังเจริญอยู่ ความรู้สึกตัวยังมีอยู่มันจะไม่หลับหรอกแล้วมันสามารถเจริญต่อได้ด้วยแล้วก็จะคล่อง ไม่ต้องไปทำอีกบัลลังก์หนึ่งด้วยไม่ต้องมานั่งสมาธิด้วยเพราะตรงนั้นมันมีพร้อมอยู่แล้วสมาธิตรงนั้น
อืม อ๋อ
พร้อมที่จะปฏิบัติสมถะหรือวิปัสสนาได้เลย
อืม ก็น่าลองค่ะพระอาจารย์
ท้าพิสูจน์ทำได้เพราะอาตมาทำมาแล้ว
อ่า ค่ะ
นะฮะ
เพราะพอพอโยมพอโยมมานั่งอีกทีหนึ่งโยมถึงจะรู้สึกว่าหรือว่าเราสร้างเงื่อนไขให้ตัวเองไม่รู้นะพอโยมมานั่งอีกทีหนึ่ง โยมจึงรู้สึกว่าเออเรา เราสามารถที่จะจับ จับจิตเรากับรูปเราเห็นอยู่สองอย่างนี้ได้ แต่ว่าถ้าตอนนอนแล้วทำจากท่าอาสนะนี้ก็น่าลองค่ะ
ใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสมถภาวนาเนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะนั่งอย่างเดียวแล้วสมาธิจึงเกิด นอนก็ได้ก็มีสมาธิเหมือนกัน แม้แต่วิปัสสนาอิริยาบถยืนเดินนั่งนอนเนี่ยทำได้ทั้งหมด นะสมถภาวนาตัวนี้ก็ทำได้ ไม่ใช่ทำเฉพาะอิริยาบถนั่งเท่านั้นแล้วจิตจะสงบ กายสงบจริงแต่เวลานอนน่ะบางทีมันสงบกว่านั่งด้วยเพราะนั่งเนี่ยมันต้องเกร็งต้องทำท่าแต่นอนนี่มันผ่อนคลายทั้งร่างกายและจิตใจ มันพร้อมที่จะปฏิบัติ สมาธิหรือวิปัสสนาได้เลย
อืมค่ะ
ท้าพิสูจน์ทำได้เพราะอาตมาทำมาแล้ว
โอเคเดี๋ยวโยมลองทำดูว่าแต่ส่วนใหญ่โยม พอพอพอนอนแล้วก็จะจะแบบ สติก็จะหายไปเลย
จริงๆแล้วตัวที่
หลับตอนไหนก็ยังไม่รู้อันนี้
สติมาตั้งแต่ตอนที่เราผ่อนคลายแล้ว ผ่อนคลายร่างกายแล้วก็จิตใจแล้วจะรู้ส่วนต่างๆของร่างกาย และเวลาทุกข์ต่างๆเกิดขึ้นก็จะรู้ได้ นะตรงนี้ก็จะมีทั้ง ความเพียรสติสัมปชัญญะตรงนั้นความรู้สึกตัวก็จะมีตรงนั้น ในกรณีเนี้ยมันสามารถเจริญทั้งสมถะก็ได้วิปัสสนาก็ได้ ทำได้เลยเพราะว่าตรงนั้นมันควรแก่การงานและทั้งร่างกายและจิตใจ อย่างนี้ ดังนั้นถ้าศพอาสนะเนี่ยถ้าเราเข้าใจแล้วเนี่ยมันพักผ่อนทั้งร่างกายและจิตใจ
เจ้าค่ะ
แล้วก็โดยเฉพาะสติปัฏฐานเนี่ยถ้าเราเข้าใจถูกแล้วมันพักผ่อนทั้งร่างกายและจิตใจเหมือนกัน
อืม อืม
ไปด้วยกันได้เลยนะ
เจ้าค่ะ
ท้าพิสูจน์ทำได้เพราะอาตมาทำมาแล้ว แล้วจะหลับหรือไม่หลับก็อีกเรื่องหนึ่งถ้าหากว่าเราต้องการหลับ เราปล่อยความรู้สึกตัวเลยไม่ต้องดูไม่ต้องกำหนดอะไรทั้งหมดปล่อยแบบพักผ่อนเราต้องการพักผ่อนต้องการหลับเดี๋ยวเขาจะหลับเลย แล้วตื่นขึ้นมาอีกทีเดี๋ยวก็มารู้สึกตัวได้เลยด้วย อันนี้ไปเรียนรู้นะ
อืม
มาเรียนรู้ทุกข์ก็ได้ที่ปวดที่เมื่อย
อืม
หรือว่ามาเรียนรู้อาการท่าทางที่กำลังนอนอยู่ก็ได้นอนท่าไหน แล้วเวลาเรานอนท่าไหนตื่นขึ้นมาเนี่ยมันจะอยู่ท่านั้นเลย เนี่ยไปศึกษาได้เลยตรงนี้แล้วก็ไปใช้เวลาที่เรากำลังจะพักผ่อนก็ได้ พอเราพักผ่อนต้องการพักผ่อนนะเราต้องการพักเราก็ดูท่าศพอาสนะตรงนี้แหละ แต่พอเราต้องการพักผ่อนต้องการหลับเลิกดูเลิกกำหนดทั้งหมดแล้วเดี๋ยวก็ก็หลับเลย แล้วหลับไปแล้วท่าไหนตื่นมาท่านั้นแหละจะอยู่ท่านั้น แล้วจะมารู้อีกทีก็อีตอนที่ตื่นหรือว่าตอนที่เราขยับตัวแก้ทุกข์ต่างๆเพราะปกติธรรมดาที่เรานอนเนี่ยเราเปลี่ยนอิริยาบถเราไม่เคยรู้นะทุกข์ต่างๆเราไม่เคยรู้
อืม
แต่ถ้าทำท่าศพอาสนะทำพวก จิตที่เป็นสมาธิแบบเนี้ยตื่นขึ้นมาจะรู้ปวดรู้เมื่อยก่อนที่จะพลิกซ้ายพลิกขวาด้วย
อืม
อันนี้บอกให้รู้นะแล้วแต่จะรู้ได้นะแต่ต้องมีความรู้สึกตัว ตรงนี้เขาสามารถแต่พอเวลาก่อนหลับก่อนนอนเราเลิกดูเลิกสนใจความรู้สึกตัวเขาก็ไม่มีเขาก็จะฟุ้งไปเพ้อไปคิดไปอะไรแล้วเดี๋ยวเขาก็ลงภวังค์นะ รักษาภวังค์พอตื่นจากภวังค์ตื่นจากหลับเขาก็จะมารู้สึกตัวได้เลย
อืม
แล้วรู้สึกตัวนั้นมีอะไรเป็นอารมณ์ลองเรียนรู้นะ อันนี้ให้ไปเป็นการบ้าน ไปเรียนรู้เอาเองแล้วเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังก็ได้พอตื่นนอนปั๊บจะอยู่ท่าเดิมหรือเปล่าหรือว่าเปลี่ยนไปอีกท่าหนึ่งแล้ว นะถ้าหากว่าเปลี่ยนไปแล้วไม่รู้นะแสดงว่าตอนหลับก่อนหลับตรงนั้นนะ
อืม
ความรู้สึกตัวไม่ได้ไม่ได้มีมาก่อน มันจะนอนแบบเคยชิน นะถ้าเคยชินนี่ตื่นตื่นมามันบางทีอ่ะ มันไม่ได้อยู่ท่าเดิมแล้วนะ มันแก้ทุกข์พลิกซ้ายพลิกขวาไปทางไหนแล้วไปอีกท่าหนึ่งแล้วแต่ถ้ามีความรู้สึกตัวอยู่ มันจะรู้ท่าไหนที่เรานอนอยู่ และตื่นนอนท่าไหน มันจะรู้เลยฮะ แล้วก็ทุกข์อะไรปวดเมื่อยหิวกระหายหนาวร้อนตื่นขึ้นมาเนี่ยมันรู้อันไหนก่อนนะ ตื่นนอนมีอะไรเป็นอารมณ์
อืม
มันจะเรียนรู้ได้เลยนะ อันนี้ถ้ามีความเพียรมีสติมีสมาธิมีปัญญา รวมเรียกว่าความรู้สึกตัวตรงนี้เขาจะชัดเจนนะฮะตรงนั้นนะ แล้วแล้วจะฝันไปไหนอะไรต่างๆบางทีเขาระลึกได้อีกนะ
อืม
ไม่ไม่ใช่มัวมัวซัวซัวได้บ้างไม่ได้บ้างนะถ้ามีความรู้สึกตัวอย่างนี้แล้วถ้าหลับไปแล้วฝันไปเนี่ยตื่นขึ้นมามันจะชัดเจนมาก
อืม
อันนี้ก็แล้วแต่บางคนนะอ่าลองไปศึกษาดูอันนี้เป็นกรณีศึกษาให้ไปเรียนรู้เอาเอง
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวลองมีอะไรแล้วก็มาเล่าสู่กันฟังก็แล้วกัน
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ เป็นเทคนิคที่ดี
ก็ลองทดลองดูแล้วหรืออาจารย์มหาบุญมีมีอะไรประสบการณ์มาแชร์ดีหมด
ค่ะ
ก็อนุโมทนา
จริงๆเนี่ยเป็นเจ้าของโครงการ ตาศพอาสนะ
ก็อนุโมทนา
ที่คุยที่เนี่ยจำได้ แล้วก็อาตมาก็ทำเป็น YouTube ไว้ด้วย
อืม
ตามไว้แล้วก็มาคุยกันแถวนี้นะตามไว้สี่หรือห้าตอนนะฮะ
ก็พอเผยแพร่ไปก็บอกว่าแปลกๆดี <laughs> มีคนบอกว่าแปลกๆดีมีอย่างนี้ด้วยเหรอ
จริงๆอ่ะมันมันแปลกจริงเพราะว่าเขาไม่เคยเห็นก็เลยนึกว่าแปลก
ครับ อ่า
แต่จริงๆแล้วมันเข้ากันได้กับการเจริญสติปัฏฐานหรือวิปัสสนาตรงนี้เลย แต่ต้องมีคนมีความเข้าใจตรงนี้แล้วนะ
ครับ
แล้วก็มันมีการผ่อนคลายด้วยผ่อนคลายพักผ่อนแบบผ่อนคลายแบบธรรมชาติอ่ะ เพราะปกติเราจะเคร่งเครียดกับการปฏิบัติ
ครับ
มันจะไม่ผ่อนคลายอ่ะ แต่ไอ้ท่าศพอาสนะเนี่ยมันผ่อนคลาย แล้วก็อาตมาเคยทำมาก่อนท่าท่าต่างๆโยคะต่างๆเนี่ย แม้ท่าศพอาสนะเนี่ยเป็นการท่าพักผ่อน นะทำมาแต่ละท่าแล้วก็จะมาพักผ่อนท่านี้แหละ นะแล้วก็เป็นท่าสุดท้ายที่เราจะเลิกแล้วก็พักผ่อนจะจะพักผ่อนแบบหลับก็ได้ไม่หลับก็ได้ตรงนี้
ครับ
แล้วต่อมามันมีเรื่อง ที่บางอย่างบางท่าทำไม่ได้เช่นท่าหมอนรองกระดูกเคลื่อนทับเส้นประสาทที่ไปผ่าตัดมาเนี่ยมันทำท่าโยคะบางท่าไม่ได้ โยมเอาต่อแล้วกันในนี้ถ้าอาตมาเสริมไม่เฉย
เอ่อให้ให้โยมนั่นแหละครับ
เคยทำมาแล้วช่วยได้นะ
โยคะ ท่าศพเนี่ย ก็ไม่เชิงจะเป็นวิปัสสนาซะทีเดียว
แต่ว่ามันเข้ามาร่วมกับวิปัสสนาได้
ครับครับหมายหมายความว่าเดิม เดิมของ โยคะนะนะแต่ว่าเป็นสมาธิ ในระดับหนึ่ง แต่ทีเนี้ยที่ โยงมาอย่างเนี้ยก็เพราะว่า ไปเปรียบเทียบกับ ความรู้สึกตัว สติสัมปชัญญะที่มี นามรูปเป็นอารมณ์เนี่ย เมื่อเปรียบเทียบกันแล้ว ความรู้สึกตัวที่มีนามรูปเป็นอารมณ์นี่ก็ผ่อนคลายแบบ แบบนี้แหละคล้ายๆแบบนี้แหละ ดีไม่ดี อยากจะพูดว่ายิ่งกว่า ความรู้สึกตัวเนี่ยต้องยิ่งกว่าเพราะอะไร เพราะถ่ายถอนความเห็นผิดว่าเป็นตัวตนถ่ายถอนวิปลาสอ่ะ ก็แสดงว่าต้องยิ่งกว่าใช่ไหม แต่ที่นี้มันพูดเปรียบเทียบยากสำหรับคนฝึกใหม่ที่ยังไม่ถึง นามรูปเป็นอารมณ์เนี่ยก็เลย หาอะไรที่เทียบเคียงใกล้ๆก่อน ใกล้ๆก่อน เช่น เออไปอ่านไปฟังเรื่องโยคะท่าศพ เฮ้ยใกล้เคียงนะ ใกล้เคียงแล้วไปถามใครหลายคนบอกว่าเคยฝึกโยคะท่าศพไหม หลายคนบอกว่าเคย <laughs> แล้วง่ายเลยตอนเนี้ย มันก็เลย ใช้เป็นอุบาย เชื่อมมาหาความรู้สึกตัว เดี๋ยวฟังโยม โยมชุเล่าต่อ เอาเอานั่งนั่งตะกี้เนี่ยเอาเอาเอาเล่าต่อไปเรื่อยๆก่อนก็แล้วกันว่า
จากที่มาขุดอ่ะ
ที่ว่านั่งตะกี้เนี่ยเล่าไปเล่าไป
ใช่อ่าเมื่อกี้
อ่าเราไม่ใช่นอนก็จริงแหละแต่ว่านั่งเนี่ยจะเป็นยังไง ตามประสบการณ์
พอพอความที่จิตเบากายเบาแล้วมานั่ง มานั่งดู ดูจิตกับดูรูปเนี่ย โยมก็ จะ คล้ายๆกับมันมันไม่ต้องเพ่งอ่ะมันเบามันปล่อยวาง
อ่า
มันปล่อยวางโยมก็จะดูสลับกัน ระหว่างคือดูดูรูปทั้งตัวของเราเพราะเวลาเรานั่งเราปิดทวารหมดโยมก็จะเห็นแต่ มโนทวาร แล้วก็บางทีก็มีเสียงเข้ามาเราก็รู้มีลมพัดมาก็รู้ว่ามาทางนี้มาสัมผัส ก็ก็รู้เฉยๆโยมก็จะ ดูอยู่ระหว่างสังเกตอะค่ะใช้คำว่าสังเกตแล้วกันสังเกตอยู่เฉยๆระหว่าง ความคิดระหว่างจิตที่ดูรูป กับรูป ก็คือตัว ตัวก็จะดูสังเกตไปตั้งแต่เท้าขึ้นไปเรื่อยๆพออันไหนชัดก็จะดูอยู่ตรงนั้น อย่างพองยุบบางที ท้องมันเคลื่อนไหวชัดโยมก็จะเห็นเห็นแล้วสักพักโยมก็จะเคลื่อนไปเรื่อยๆก็รู้สึกว่า บัลลังก์นั้นน่ะในการนั่งที่ที่ทำท่าศพก่อน แล้วมานั่งสมาธิมันทำให้ เวทนาที่เกิดขึ้นเนี่ยโยมรู้สึกว่ามันเบาบางเรารู้แค่ว่ามันเป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้น แล้วก็เวลา เจ็บมากเจ็บน้อยคือ ใจมันสังเกตที่ใจคือใจมันเห็น เห็นความรู้สึกที่เกิดขึ้น